ช่วงตามดูผู้แทนเขต 5 สงขลา พรรคประชาธิปัตย์ นายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง
ตามดูผู้แทนนายกชาย สส.เดชอิศม์ ขาวทอง นายกชายสร้างขวัญกำลังใจให้นักรบสีเทา รวมพลัง อสม. สงขลาเป็นหนึ่งเดียว เมื่อวานนี้กลุ่มเพื่อนประชาธิปัตย์สงขลา นำโดยนายเดชอิศม์ ขาวทอง สส.สงขลา เขต 5 รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ สส.น้ำหอม สุภาพร กำเนิดผล สส.เขต 6 จังหวัดสงขลา ร่วมกันมอบเงินเยียวยาสร้างขวัญกำลังใจให้กับ อสม. จังหวัดสงขลา รวม 700,000 บาท เพื่อสนับสนุนให้ อสม. ที่ปฏิบัติงานช่วยเหลือชุมชนในพื้นที่ และได้รับผลกระทบติดเชื้อโควิด-19 รักษาหายแล้วจำนวน 600,000 บาท ได้พิจารณาคัดเลือกจำนวน 20 คนจาก 41 รายชื่อที่ผ่านเกณฑ์การเยียวยาโดยคณะกรรมการชมรม อสม. จังหวัดสงขลา และสนับสนุนให้กับชมรม อสม. จังหวัดสงขลาอีก 100,000 บาท เพื่อนำไปใช้ในการทำงานร่วมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจังหวัดสงขลาต่อไป ตามดูผู้แทน